รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
10 ปี neolife เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
เดเจ้าเจ้า
เดโจโจ <laughs> เดโจโจไม่ว่าอะไรอ่ะ
ก็ให้เก็บเร็วๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหวันนี้
<laughs> เป็นไงฮะ
เราปลอมตัวมาเรียบร้อยแล้ว
มาอยู่ในชุดนี้ได้ยังไงผมยังไม่รู้เลย
เพื่อจะมาแทรกซึม <laughs> ค่ะ งงๆอยู่กับตัวเองเหมือนกันนะคะเนี่ย
นี่ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะ
ใช
ที่แต่งตัวเป็นม้งเนี่ย
่ ค่ะโอ้โหชุดเขาสวยมากเลย
สวยสวยครับ
สวยจนแบบคนใส่นี่ปลื้มมากเลยแล้วนี่นะคะนี่
นะ ครับ
สร้อยเส้นนี้
เป็นเงินแท้เลยใช่ไหม
เป็นเงินแท้
อืม
ราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทเลยทีเดียว
อืมทำมือ
ใช่โอ้โหนี่แล้วก็ชุดนี้เนี่ย
นะครับ
เป็นชุดที่ เขาแบบเขาเอาไว้ใส่กันตอนปีใหม่อ่ะ
อ๋อ
นะคะแต่เราเอามาใส่แบบเก็บกาแฟเพื่อท่านผู้ชม
นะครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ค่ะ
ไร่กาแฟอาราบิก้านะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อก็ช่วยเก็บนะครับ นะครับก็จะมาดูถึงขั้นตอนการ
ค่ะ
ทำกาแฟ
ค่ะ
ตั้งแต่เก็บเลยนะครับแล้วก็ไปตากก็ไปอะไรต่างๆไป
ใช่ แต่ใช่
จนเป็นกาแฟผงเลย
เป็นกาแฟขึ้นมาเลย
นะครับ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี neolife เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
และแล้วเราก็เจอป้อจายแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะมาตามหารักอยู่ต้องนานเนี่ยก็เลยเพิ่งมาเจอนี่แหละ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือวิธีเก็บก็คือเก็บเม็ดแดง
ค่ะ
นะครับก็ไล่เก็บไปตามขั้นขั้นขั้นนะครับ
อ๋อนี่ไงเม็ดแดงอย่างนี้
เก็บเสร็จแล้วถ้าเก็บวันนี้เนี่ยต้องเอาไปโม่วันนี้เหมือนกันนะ
โม่วันนี้เลย
ฮะ
ถ้าเอาไปทิ้งไว้มันก็ไม่ดี
ไม่ดี
ครับกลิ่น
โอเค
อ๋อ
ถ้างั้น
จะเสีย
เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปเลยไปดูวิธีการโม่เลยดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ว่าโม่ยังไงเนาะ
ครับ
แต่ว่าต้องเก็บลูกแดงๆอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
เขาจะมาเป็นสะใภ้ชาวสวน <laughs> สวนกาแฟ
โอ้ยคุณรัฐอาบน้ำป่ะเนี่ย
โอ้อาม
อาบนะ
ไปไปไปดู
<laughs> โอเคไปครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
นำไปเลยค่ะ
เวลาคั่วเขาจะมีไอ้ไฟอยู่ข้างล่างนะเราเวลาคั่วเราจะหมุนตัวนี้
อ๋อ
อ๋อ
ให้มันไม่ให้มันไหม้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ประมาณ20 นาที
จากนั้นตอนนี้จะหอมเลย
ถ้าจะหอมเลยฮะกลิ่น
อ๋อฉุยเลยอ๋อแต่อันนี้ยังใช้มืออยู่
ตอนนี้มันจะ ยังใช้มืออยู่
แล้วนี่ใช้แก๊ส
ใช้แก๊ส
นะครับใช้แก๊สในการเผา
ใช้มือ เวลาคั่วแต่ละครั้งก็จะได้ประมาณสักกิโลหนึ่ง1 กิโลจะใช้เวลาประมาณ20
อืม
นาที
กิโลละ20 นาที
ฮ่าชื่นใจ
อืมหอม
ค่ะ
หอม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 
ค่ะ
หอมไหมครับ
อือหื
นี่ก็
อ ของจริงเลยแท้ๆเลยสดๆเลย
นะ อ้าวของจริง
<laughs> แล้วก็ถ้ามานั่งอยู่ตรงนี้แล้วได้บรรยากาศด้วยค่ะ
<laughs> ครับ ใช่อากาศเย็นๆกาแฟร้อนๆหอมๆนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนนะครับ
ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอีกแล้วนะคะจะรีบ
ต้องลาเวลามันน้อยมากเลย
ใช่เวลาน้อยมากแล้วเราก็จะรีบไปเก็บกาแฟต่อใช่ไหม
นะ จะมาชงใหม่อีก
<laughs> ค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ